ขอนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีท่านสาธุชน ทุกท่าน วันนี้ วันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้จะมา คุย ในเรื่องเกร็ดพระไตรปิฎก กับท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้ได้พูดเกร็ดพระไตรปิฎก ในเรื่องของ ฉันทสูตร วันนี้จะพูดในอีกพระสูตรหนึ่งที่ต่อเนื่องกันก็คือ อาชีวกสูตร ในอาชีวกสูตรนั้นว่าด้วยเรื่องของความ สิ่งที่ดีสามอย่าง เรื่องราวนั้นก็เกิดขึ้นที่ วัด โคสิตาราม นะ วัดโคสิตารามนั้นอยู่ที่เมืองโกสัมพี มีอาชีวก มีคฤหบดีคนหนึ่งเป็น สาวกของพวกอาชีวกนักบวชนอกศาสนา เข้าไปหาพระอานนท์พุทธอุปถาก แล้วก็เรียนถามพระอานนท์ สามประเด็น <coughs> ประเด็นที่หนึ่งถามว่า คน เหล่าไหนชื่อว่า กล่าวธรรมไว้ดีแล้ว นะ คนเหล่าไหนชื่อว่ากล่าวธรรมไว้ดีแล้วกล่าวธรรมไว้ถูกต้องแล้ว เกสังธัมโมสวากขาโต คำถามที่สอง ถามว่า คนเหล่าไหน เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วในโลก เกโลเกสุปฏิปันนา คนเหล่าไหนเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วในโลก และก็คำถามที่สามว่า เกโลเก สุขตา คนเหล่าไหนชื่อว่า เป็นผู้ไปดีแล้วหรือดำเนินไปดีแล้วในโลก เป็นสามประเด็นนะ ถ้าเรา นึกถึงภาษาบาลีก็จะมีความคุ้นเคยกับคำว่าสวากขาโต คือธรรมใครกล่าวดีแล้ว สุปฏิปันนาหรือสุปฏิปันโนใครปฏิบัติดีแล้วก็สุขโตใคร ไปดีแล้วหรือดำเนินไปดีแล้วเป็นคำถาม <coughs> ที่พระบดีถามท่านพระอานนท์ พระอานนท์ก็ ตอบคำถามของ คฤหบดี นะ คือแทนที่จะตอบว่า ใคร ชื่อว่ากล่าวธรรมะที่ถูกต้องใครปฏิบัติถูกต้องใครดำเนินไปถูกต้อง ท่านพระอานนท์ก็ ใช้วิธีย้อนถามนะ ย้อนถาม คฤหบดีว่า คนเหล่าใดก็ตาม ท่านพระอานนท์อธิบายนะถามย้อนถามท่านคฤหบดีบอกว่า คนเหล่าใดแสดงธรรมเพื่อ ละราคะ แสดงธรรมเพื่อละโทสะ แสดงธรรมเพื่อละโมหะ คนเหล่านั้นชื่อว่า กล่าวธรรมไว้ดีแล้วกล่าวธรรมไว้ถูกต้องแล้ว แล้วก็ย้อนถาม ท่านก็บอกว่าเรามีความเห็นอย่างนี้ แล้วท่านล่ะ มีความเห็นอย่างไร นะถ้าย้อนถามท่าน คฤหบดี คฤหบดีก็บอกว่าก็มีความเห็นอย่างท่านเหมือนกัน นะ พระอานนท์ก็ พูดอาจจะขาดไป คนเราใดแสดงธรรมเพื่อ ละ ราคะแสดงธรรมเพื่อละโทสะแสดงธรรมเพื่อละโมหะคนเหล่านั้นชื่อว่า กล่าวธรรมไว้ดีแล้วนี่คือความเห็นที่พระอานนท์ ย้อนถามแล้วก็เรามีความเห็นอย่างนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร ท่านคฤหบดีก็บอกว่ามีความเห็นเช่นเดียวกันคนที่ แสดงธรรมอย่างนั้นแหละชื่อว่ากล่าวธรรมไว้ดีแล้วกล่าวธรรมไว้ถูกต้องแล้วก็คือ กล่าวธรรมเพื่อละหรือเพื่อกำจัดราคะเพื่อกำจัดโทสะเพื่อกำจัดโมหะก็คือสอนนั่นเอง นะใครที่มีลักษณะสอนเพื่อ ละเพื่อกำจัดราคะเพื่อกำจัดโทสะเพื่อกำจัดโมหะเนี่ยนั่นชื่อว่ากล่าวธรรมไว้ถูกต้องนี่เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองพระอานนท์ก็ ถามว่า คนเหล่าใดปฏิบัติเพื่อละราคะ ปฏิบัติเพื่อละโทสะปฏิบัติเพื่อละโมหะ คนเหล่านั้นชื่อว่า ปฏิบัติดีแล้ว เรามีความเห็นอย่างนี้ แล้วท่านมีความเห็นอย่างไร คฤหบดีก็บอกว่า เราก็มีความเห็นอย่างท่านเหมือนกัน ใครปฏิบัติเพื่อละ ราคะปฏิบัติเพื่อละโทสะปฏิบัติเพื่อละโมหะนั่นชื่อว่าสุปฏิปันนะสุปฏิปันนาสุปฏิปันโนชื่อว่าปฏิบัติดีแล้วนี่เป็นคำถามที่เป็นข้อที่สอง ข้อที่สาม พระอานนท์ก็แสดงว่า คนเหล่าใด ละราคะได้แล้วละโทสะได้แล้วละโมหะได้แล้ว คนเหล่านั้นชื่อว่าสุขตาคือสุขตาก็คือดำเนินไปดีแล้วไปดีแล้ว เรามีความเห็นอย่างนี้แล้วท่านมีความเห็นอย่างไร คฤหบดีก็ บอกว่า เราก็มีความเห็นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น คำ พระอานนท์ก็ย้อนว่า นี่แหละคือคำตอบที่ท่านได้พยากรณ์แล้วท่านได้แสดงแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในสิ่งที่ พระอานนท์ได้ ถาม หรือได้ตอบพระตอบคฤหบดีนั้นเป็นคำเป็นการย้อนเป็นการย้อนให้ชัดเจนว่า คนที่ชื่อว่าปฏิบัติคนที่ชื่อว่าธรรมที่ชื่อว่ากล่าวไว้ถูกต้องใครกล่าวไว้ถูกต้องคือกล่าว คือใครก็ตามแสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะนั้นชื่อว่ากล่าวธรรมไว้ถูกต้อง ใครปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะนั้นชื่อว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติได้ถูกต้อง ใครที่ละราคะโทสะโมหะได้ชื่อว่าสุคตก็คือดำเนินไปดีแล้วไปดีแล้ว คฤหบดีเมื่อได้ฟังคำตอบของพระอานนท์แล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสชื่นชมพระอานนท์ นะว่าพระอานนท์นั้น ไม่แสดงธรรมที่ ไม่ยกย่อง ธรรมะของตัวเองแต่ก็ไม่ย่ำยีหรือไม่ดูถูกธรรมะของคนอื่นนะแล้วก็ชื่นชมพระอานนท์ว่า พระอานนท์นั้นแสดงธรรมเพื่อละ ราคะแสดงธรรมเพื่อละโทสะแสดงธรรมเพื่อละโมหะชื่อว่าเป็นผู้กล่าวธรรมไว้ดีแล้ว พระอานนท์ปฏิบัติเพื่อละราคะปฏิบัติเพื่อละโทสะปฏิบัติเพื่อละโมหะชื่อว่าปฏิบัติดีแล้ว พระอานนท์ ละราคะได้ละโทสะได้ละโมหะได้ชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินไปดีแล้วนี่เป็นการชื่นชม พระอานนท์เพราะฉะนั้นคฤหบดีหลังจาก ชื่นชมพระอานนท์และก็ ชื่นชมว่าเทศนาที่ท่านแสดงนั้นทำให้เกิดความแจ่มแจ้ง เหมือนกับการ หงายของที่คว่ำนะเหมือนส่องทางในที่มืด แล้วก็แสดงตนเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นผู้อุบาสกในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็คือ แสดงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าดีสามอย่างก็คือใครชื่อ คนที่กล่าว ธรรมะได้ถูกต้องกล่าวธรรมะดีก็คือกล่าวหรือสอนธรรมะเพื่อให้เกิด ราคะเพื่อกำจัด หรือเพื่อบรรเทาราคะโทสะโมหะ หรือว่าใครที่เชื่อปฏิบัติดีก็คือปฏิบัติเพื่อ กำจัดเพื่อละราคะโทสะโมหะ หรือใครที่ชื่อว่าสุคตดำเนินไปดีก็คือละราคะโทสะโมหะได้ คราวนี้ในวิถีชีวิตของเราเนี่ย เราจะเอา เกร็ดพระไตรปิฎกนี้มาเป็นแง่ในการประพฤติปฏิบัติของเราได้อย่างไร ประการแรก ในแง่ของการสอนธรรมะในแง่ของการฟังธรรมะเนี่ย คนที่หากเราสอนธรรมะหรือฟังธรรมหรือสอนธรรมะเนี่ย ก็ต้องดูตัวเองว่าการสอนธรรมะที่ถูกต้อง เป็นไปเพื่อ กำจัดเพื่อ บรรเทา ราคะโทสะโมหะหรือไม่ นะ หรือเราจะฟังธรรมจากใครก็ต้องฟังว่าสิ่งที่เขาสอนนั้น เป็นไปเพื่อ ลดละเลิกราคะโทสะโมหะหรือไม่ ให้ราคะ ความกำหนัดยินดีให้โทสะความคิดประทุษร้ายให้โมหะความลุ่มหลงเนี่ย มันลดน้อยถอยลงไปหรือไม่ หรือมันเพิ่มราคะเพิ่มโทสะเพิ่มโมหะขึ้นมา ถ้าคำสอนของใคร ลดราคะโทสะโมหะได้นั่นถือว่าเป็นคำสอนที่ดีนะ เป็นธรรมะ การกล่าวธรรมะที่ถูกต้องสอนธรรมะที่ถูกต้องให้เราพินิจพิจารณา แต่ในขณะเดียวกันถ้าใครสอนนะทำให้เกิดความกำหนัดยินดีเกิดความโลภ คำสอนทำให้เกิดความขุ่นเคืองใจ คำสอนทำให้เกิด ความลุ่มหลงมัวเมา ขาดปัญญานั่นแสดงว่าคำสอนไม่ถูกต้องแล้ว อันนี้อย่างหนึ่งที่เราสามารถพิจารณาได้ หรือแม้ในการปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกันปฏิบัติอย่างไรชื่อว่าเป็นสุปฏิปันโนก็คือปฏิบัติดี ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ เราไม่สามารถที่จะ หรือว่าเพื่อลดราคะโทสะโมหะของเราให้มันลดน้อยถอยลงไปในระดับวิถีชีวิตของคนเรา นะ ถ้าเราสามารถมีเป้าหมายมีจุดประสงค์ที่จะทำอย่างนั้นก็ถือว่าเรา เป็นสุปฏิปันโนเหมือนกันนะปฏิบัติดี เพื่อลดละเลิกราคะโทสะโมหะ หรือการที่จะชื่อว่าสุคตเนี่ยสุคตเป็นพระนามของพระเจ้าเหมือนกันสุคโตผู้ดำเนินไปดีแล้วเนี่ย โดยปริยายเบื้องสูงก็คือสามารถที่จะละราคะโทสะโมหะได้ แต่ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยที่จะชื่อว่าไปดีแล้วดำเนินไปดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ประยุกต์ใช้ได้ว่า เราสามารถที่จะลด ความโลภความโกรธความหลงของเราเนี่ยให้มันคลายลงลดน้อยถอยลงไปก็ชื่อว่าสุคตโดยปริยายเบื้องต่ำ นะเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ก็อาจจะเป็นแง่คิดกับของท่านทั้งหลายสำหรับปองที่ คนแสดงธรรมหรือแยกแยะคำสอนที่เขาสอนว่า มันทำให้เราดีขึ้นหรือเลวลง ราคะโทสะโมหะมันลดน้อยลงไปไหม หรือราคะโทสะโมหะมันเพิ่มขึ้นนะอันนี้เป็นเครื่องแยกแยะเป็นเครื่องวินิจฉัยและการปฏิบัตินั้นทำให้เราลดความโลภความโกรธความหลงลงได้บ้างไหม นะ ถ้าปฏิบัติมันเพิ่มความโลภความโกรธความหลงนั้นไม่ใช่ปฏิบัติดีแล้วนะเป็นทุปฏิบัติปฏิบัติชั่วแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา สามารถที่จะคลายความโลภความโกรธความหลงได้ก็ชื่อว่าเป็นสุปฏิปันโนปฏิบัติดีแล้วก็สามารถที่เป็นสุขโตก็คือ ดำเนินไปในวิถีชีวิตของฆราวาสได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูด เกร็ดธรรมะเล็กๆน้อยๆนะก็ ถือว่าเป็นข้อความที่อยู่ในพระไตรปิฎกในอาชีวกสูตรซึ่งเป็น ข้อความที่พระอานนท์ได้สนทนากับ ปริพาชกคนหนึ่งนะแม้จะไม่ใช่ คำของพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่ถือว่าพระอานนท์ก็คือนำหลักคำสอนที่มาจากพระพุทธเจ้านั่นเองที่มาตอบคำถามของ คฤหบดีเป็นวิธีการตอบที่แยบยลมากก็คือการใช้ย้อนคำถามนะย้อนคำถาม คฤหบดีว่ามีความเห็นอย่างนี้แล้วท่านเห็นอย่างไรอ้าวเห็นด้วยเห็นด้วยนั่นแหละคือคำตอบแหละนะเพราะฉะนั้น ก็สรุปให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า ธรรมะคนที่กล่าวธรรมะได้ถูกต้องก็คือคนที่กล่าวธรรมะ เพื่อ ละราคะเพื่อละโทสะเพื่อละโมหะ คนที่ปฏิบัติดีก็คือคนปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะเพื่อกำจัดโทสะและเพื่อกำจัดโมหะ และคนที่ดำเนินไปดีแล้วชื่อว่าสุคตนั่นก็คือคนที่ละราคะละโทสะละโมหะได้แล้ว นะและในวิถีชีวิตของเราก็คือว่า เราจะฟังธรรมะจากใครหรือจะนำธรรมะของใครมาประพฤติปฏิบัติก็ดูว่าหลักคำสอนนั้นเป็นไปเพื่อลดละเลิกความโลภความโกรธความหลงหรือไม่ หรือว่าเราจะชื่อเป็นผู้ปฏิบัติดีนั้นเราปฏิบัติแล้ว ลดความโลภความโกรธความหลงได้แค่ไหน และเราจะชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินไปดีแล้วนั้นเราลด ความโลภความโกรธความหลงได้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิต ประจำวันของเราได้ก็ขอ จบ ธรรมะในเกร็ดพระไตรปิฎกเรื่องในอาชีวกสูตรไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีขอความร่มเย็นเป็นสุขในธรรมจงเกิดมีแก่ทุกท่านเทอญ